สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องแทนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะ เอ้ย เอา <laughs> ลุงดำเจ้าสิไปไสเจ้านะ
สบายดีป้าลุง สิเมือ
เอาสิเมือเฮือนว่าซะ ลุงดำนะเพิ่นสิเมือเฮือนพี่น้อง แต่ว่าพ่อน้องแทนแล้วก็อาวต้นสิพากันไปสอนพี่น้องเอ้ย
ไอ้ต้นพาเมือ ไอ้แพบ ย่างกายมีกบ
บ่มี
ผู้เพียงมันเอวเฮาพุ่น
ย่างย่าง ไปสอนไสก่อนเฮ้ย ไปสอนกุ้งพี่น้อง ไปสอนหนองลุงดำก่อนพี่น้องเอ้ย
ได้สอนแล้วได้น้องนี่นะ เลิกๆ นะ มันอยู่ป่าเอาสินะ
สิพากันไปสอนพี่น้องเอ้ย พี่น้องไผก็ว่าแม่น้องแทนอยากกินก้อยกุ้ง เดี๋ยวสิกินให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแม่น้องแทนสิกินก้อยกุ้งให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย รอเบิ่งรอชมนะพี่น้องเนาะ บ่อยากถืกปานใดพี่น้อง แต่ว่าได้กบสองโตพี่น้องเอ้ย มีแต่แมงอันนี้นะ
อันนั้นลงเบิดเลยเนาะ กุ้งเนาะ
แมงหัวควาย
พอได้เก็บอยู่ 10 กว่าโต
คือบ่เอาแมงหัวควายนะ
เอาไปเฮ็ดแนวใดกินปู
ก้อยก็แซ่บ
พ่อน้องแทนกับอาต้นนะพี่น้อง ยังอยู่พุ้น ยังบ่ทันได้ขึ้นมา เปลี่ยนหนองใหม่เป็นแล้วเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ รอเบิ่งรอชมนะว่าสิได้น้อยได้หลายนะพี่น้อง เปลี่ยนหนองใหม่แล้ว อยู่ไกลพี่น้อง แต่ว่ายังมีอีกเจ้าหนึ่งพี่น้องเอ้ย สองผัวเมีย มาก่อนแม่น้องแทนอีกพี่น้องเอ้ย น้ำก็เลิกพี่น้อง สังเกต แม่น้องแทนมายืนถ่ายพี่พี่น้องเอ้ย ลากแต่พุ้นมา มายืนถ่ายพี่น้อง รอลุ้นรอชมนะพี่น้องเนาะ มาแต่เว็นพี่น้อง จนตะเว็นตก จนบ่เห็นตะเวียงตะเว็นพี่น้องเอ้ย ตะเว็นตกปลาแล้วพี่น้องเอ้ย มาแต่เว็น คุมื้อนี้ค่ำไวนะพี่น้อง 3 โมง 4 โมงก็ค่ำเลย น้องที่ว่าที่น้องดีแท็กกับพ่อน้องแทนสอนนั่นแหละพี่น้อง ที่เอาแท็กกับพ่อน้องแทนสอนนั่นแหละ น้องนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย
โอ้ ลากไม้มาแต่ทางใด ทางละ มันสิเบิดแล้วก็แนวนี้ มันสิเบิดได้คันแนวนี้นะ
ไผก็กินอยู่นี่เนาะพี่น้อง
ปลึงปลึงเลย
ปลาซิวก็เก็บมาโลดเฮ้ย
เอาแต่กุ้ง
พ่อน้องแทนน่ะเอาแต่กุ้งพี่น้องเอ้ย บาทที่สองพี่น้อง มาตะเวงตะเวนจนค่ำจนมืดเนาะพี่น้อง นี่แหละพี่น้องหาอยู่หากินบ้านนอกเฮา
ก็เห็นยัง
เอาเขาพากันเฮ็ดหยังอันนี้พี่น้อง เขาพากันหาหยังอันนี้นะ หาครัวหอยบ่
เดี๋ยวนี้อุ้ยสวย
ใส่ไว้สวยนะให้เพิ่งน้ำแน่ พี่น้องถือก็ได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าสิคอยเก็บเอาพี่น้องเอ้ย ถ้าฮบนั่นนี่ก็คือสิ เมื่อก็ได้เหลือคือเก่าพี่น้องเอ้ย กระปูขาวพี่น้องเอ้ย เอาให้เรียบพอน้องแทนนะ บ่ได้สนหยังเลย
เอาไปมาเนี่ย
โอ้ยซ้ำนี่ก็สิเยื่องเนาะพี่น้องเนาะ
มือเห็นหงอ่ะ
คอยว่าซ้ำได้ซ้ำหนึ่งก็ยุบลดเนาะพี่น้อง เมื่อเลือกอยู่เฮือน
มันจะกุ้งตัวนี้หน่อย นี่ไงมันเบิดเลย นี่ว่าสอนไก่พูดบัว นอเบิด
เสียงท้องพ่อน้องแทนฮ้องพี่น้องเอ้ย กินข้าวมาหมาดๆ พี่น้องเอ้ย พ่อน้องแทนนะ รอเบิ่งรอชมตอนไปเนาะพี่น้อง ต่อไปอีกเนาะ ว่าสิได้น้อยได้หลาย รอลุ้นนำกัน ค่ำเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
กบ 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 เอามันบิน
ค่ำจนได้นะพี่น้องเนาะ
เอา เอา กบเอา
แม่น้องแทนเอากบก่อนเด้อพี่น้อง
ปลาดุกบ่เนี่ย
ปลาดุกนำ
ปลาดุกไปปล่อยหนองเฮา
พี่น้อง
ปลาซิว
เอาออกเฮ้ย พี่น้องเห็นบ่
มีแต่ปลาซิว กุ้งนิดเดียว มันหาตัวใหญ่อยู่สิ เบิ่งสิจับให้ จับมันอยู่
อืม
ได้ปลาดุกนำพี่น้องเอ้ย มันอยากมัวๆ เนาะพี่น้องเนาะ มันมัวๆ ได้บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเห็นบ่ นี่แหละพี่น้อง ทั้งตัวกุ้ง ทั้งปลาซิวพี่น้องเอ้ย ในรายการถ้าผิดพลาดนะ ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน อย่าลืมติดตามตอนกินเนาะพี่น้องเนาะ สบายดี